สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบนะครับวันนี้ผมอยู่บน Honda Lead นะครับและอยู่บนถนนเส้น รังสิตนครนายกนะครับวันนี้ผมจะไปที่ปั๊มปตท.ตรงบางปลาครับที่เลยโรงพยาบาลบางเลนไปนิดนึงครับผมวันนี้จะเป็นวันที่ผมจะเอา Lead คันนี้กลับไปคืนเพื่อนนะครับแล้วผมก็จะเอา Lambretta จี สามห้าศูนย์ ของผมกลับมาครับผม ตกลงว่าทุกอย่างซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ <laughs> กว่าจะเสร็จนะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมเอา Lead คันนี้คืนเพื่อนดีกว่าแล้วก็เอาแลมกลับมาครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราก็เดินทางไป ด้วยกันครับผม รังสิตนครนายกรถติดเหมือนเดิมติดมากๆเลย แต่ก็ดีที่เราเป็นคันเล็กมันก็ไปง่ายครับซอกแซกง่ายครับผม เอ่อเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับก็ทำไมถึงเปลี่ยนใจเอา จี สามห้าศูนย์ กลับมาเพราะผมว่า จี สามห้าศูนย์ มันดีกว่าครับผม คือตอนแรกมันมีปัญหานะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับก็สันนิษฐานกันว่าแบตหมดเปลี่ยนแบตเอาแบตมาลองไม่ใช่นะครับสันนิษฐานว่าเป็นหัวเทียนเปลี่ยนหัวเทียนไม่ใช่นะครับ เอาไปเช็คอีกอ้าวกลายเป็นว่าสันนิษฐานว่าเออรถกับกุญแจมันลืมกันนะครับผม ก็แก้ไขไม่ใช่อีกสรุปสุดท้ายเป็นที่สายไฟครับผมสายไฟช็อตครับผม เอ่ออันนี้น่าจะไม่ใช่ มาจากทางศูนย์นะครับน่าจะเป็นการที่ผมติดจอติดกล้องนะครับตอนติดอะไม่มีปัญหาครับแต่ว่า อาจจะเป็นตอนถอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับที่ผมถอดพวกอุปกรณ์พวกกล้องพวกจอที่ติดอยู่ตรงเนี้ยแถวเนี้ยออกนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันไปช็อตตอนนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่ติดมาเนี่ยตอนที่ใช้งานไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับผมโอเคก็ประมาณนั้นก็คิดว่าเอ่อขี่ จี สามห้าศูนย์ เหมือนเดิมดีกว่านะครับก็เอามาเป็น รถใช้งานคู่กับ สี่ร้อย จี ที นี่แหละ <laughs> คลาสใกล้เคียงกันเลยแต่ว่ามันก็มีดีกันไปคนละแบบครับผม โอเค ไปเราเดินทางกันต่อครับผม เดี๋ยวลงสะพานไปนะครับก็จะไปเจอถนนเส้นสากมากๆนะครับของ ช่วงถนนสามสี่ห้านะครับผมเดี๋ยวก็ยังไม่เคยขี่คันนี้มาตรงนี้เลยนะครับตั้งแต่เซ็ตช่วงล่างไปนะครับผมก็เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงเนี่ยลองไปด้วยกันเลย ดีกว่าที่คิดเนาะ ดีครับผม คือมันสากเนี่ยเด้งสะเทือนอย่างเงี้ยแน่นอนครับแต่ว่า คือ มันไม่ใช่เด้งแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่ได้สะเทือนแบบให้รถเสียอาการให้รถเสียทรงอ่ะ เออดีนะ ผมเคยใช้ลีดมาก่อนนะครับก่อนที่จะมาใช้ลีดคันนี้ผมเคยมีอยู่คันหนึ่งอันนั้น standard หมดนะครับก็ขี่ถนนเส้นเนี้ย จุกนะทุกคน <laughs> บอกเลยว่าจุก ไม่รู้ผมยังมีคลิปอยู่หรือเปล่าแต่เคยเหมือนเคยพูดไปว่าเออโหเหี้ยเส้นนี้แม่งจุกว่ะ <laughs> ผมถือว่าเซ็ตช่วงล่างหน้ามานะครับเปลี่ยนน้ำมันโช้คหน้าใหม่นะครับแล้วก็เซ็ตโช้คหลังใหม่ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผม ดีมากๆครับผมดีมากๆก็คราวนี้ก็ที่ผมทำไปทั้งหมดก็ถือว่าเป็นค่าเช่าขี่ให้เพื่อนผมไปนะครับ <laughs> ก็มีเช็ค หนึ่งพัน โลนะครับแล้วก็เปลี่ยนยาง Pirelli นะครับผมแล้วก็เซ็ตโช้คอัพครับผมโอเคอยู่บนสะพานข้ามถนนกาญจนาแล้วนะครับผม เรากำลังจะไปทางสุพรรณบุรีครับผม เดี๋ยวขากลับก็กลับทางนี้เหมือนกันนะครับ ผมก็ ทุกทีจะนัดเพื่อนที่ Starbucks นครชัยศรีนะแต่คราวนี้ผมไม่เอาแล้วผมไม่อยากเข้าเมืองครับผมผมก็เลยแบบ เอ่อ ออกมานอกเมืองดีกว่านะครับขี่มาทางนี้ดีกว่าโอ้ ขี่มาทางนี้ดีกว่าครับผมหลบน้ำครับหลบน้ำมีรถหลังด้วยเขาก็ชะลอให้ขอบคุณครับผม โอเค ไปเนี่ยทางเนี้ยวิ่งสบายกว่าเยอะเลยครับผม <laughs> ไม่ต้องไปผ่าเมืองไม่ต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะ เออ โอเค ไปเดี๋ยวเจอกันระหว่างทางครับ เข้าถนนบางเลนแล้วครับผม การที่ขี่มาเมื่อกี้นะผมไม่เคยขี่คันนี้ออกมาถนนโล่งแจ้งกว้างแบบนี้มาก่อนนะครับนี่ครั้งแรกนะครับ เฮ้ยผมรู้สึกดีนะ <laughs> ผมว่ามันเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะครับผม จริงๆครับ เออ ไม่คิดว่ารถจะให้ความรู้สึกดีแบบนี้นะ แต่คือผมก็ไม่ได้ขี่เร็วนะเราก็เป็นก็ขี่แบบรถเล็กอะนะครับไม่ได้ขี่แบบ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรที่มันจะต้องได้เกินตัวแต่ว่า สิ่งที่เขาให้กับ กับการที่ผมขี่ผมว่า มันดีว่ะ เออ ดีครับดีโดยเฉพาะช่วงล่างนี่แบบ สุดอะ โคตรสุดอะ ดีมากอะ่ะ ไม่เคยขี่รถเล็กที่ช่วงล่างดีแบบนี้เท่าไหร่นักนะครับ คันที่ดีจัดๆของผมเลยก็คือ Honda Dax นะครับ ของผมนะครับ แล้วก็ลองลงมาก็เป็นคันนี้แหละนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า ยังให้ความรู้สึก หนึบแน่นไม่เท่านะครับผม เออ ถือว่าเป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งเลยครับ โอเค เล่าให้ฟังแค่นี้ตัดจบเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่แรมนะครับผม ครับ เจอกันนะครับบอล ขอบคุณนะครับบอล ครับ <laughs> ร้อนตูดไหม <laughs> บนถนนบางเลน ผมว่าช่วงล่างเดิมๆ อันนี้ก็ทำได้ดีนะครับผม นี่ผมวิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบ ก็น่าจะประมาณ แปดสิบ กว่าๆของ จี พี เอส นะครับผม ตอนนี้วิ่งเกือบร้อยแล้ว ตรงนี้ถนนมันก็ ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ลองดูเนี่ย เนี่ยดู คือ สิ่งหนึ่งนะที่ผมแบบ ผมชอบ จี สามห้าศูนย์ ส่วนหนึ่งนะครับ มาจากช่วงล่างด้วยนะครับผม ผมยังไม่เคยขี่ช่วงล่างที่ช่วงล่างแต่งของ จี สามห้าศูนย์ นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยใส่นะครับ แต่ feeling ที่ผมรับรู้จากช่วงล่างเดิมของรถนะครับ จากการที่ผมใช้งานมาก็หลายพันกิโลอยู่กับรถคันนี้นะครับ ก็ ผมว่าช่วงล่างเดิมสำหรับผมเนี่ยมัน มันโอเคนะครับผม มันไม่แย่นะครับ มันไม่แย่ มัน ผมว่ามัน มันไปทางช่วงล่าง standard ที่ ที่ดีระดับ ระดับหนึ่งเลยนะครับผม จริงๆครับ เนี่ย ดีนะ <laughs> ให้ความรู้สึกมั่นใจไม่เหวอเลยนะครับผม คือขี่ได้แบบ แบบไม่ต้อง ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องกังวลอะไรมากอ่ะ ดีครับ ดีครับ กับถนนบางเลนแบบนี้นะ ถือว่า ถือว่าดีครับผม ช่วงล่างแต่งก็อาจจะดีกว่านี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ว่ามันจะดีกว่านี้ หรือว่ามันให้ความรู้สึกยังไง ว่าผมไม่เคย ไม่เคยใส่นะครับ แต่ณตอนเนี้ยผมว่าเดิมๆ ก็ดีมากแล้วครับผม อืม นี่ผมลืม feeling คันนี้ไปเยอะเลยนะเนี่ยช่วงแบบช่วงโยกรถช่วงอะไรอย่างนี้นะครับ ด้วยความที่มันเป็นเหล็กอะเนาะ เอ่อตัวถังอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหล็กมันหนักนะครับรถคันนี้สองร้อยกว่าโลนะครับ ซึ่งข้อดีของมันคือเนี่ยการขี่แบบนี้มันนิ่งมากครับผม มันไม่ใช่รถที่แบบเป็นแบบเหมือนมีเป็นเปลือกพลาสติกอะทุกคนนึกออกใช่ไหมพอมันมีความพอมันมีน้ำหนัก มีความเป็นเหล็ก แล้วก็เป็นรถที่ฐานล้อยาวนะครับ คือก็ Lambretta นะครับเอ่อสโลแกนก็คือ low and long นะครับผมคือจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ฐานล้อยาวนะครับ มันมันทำให้เวลาเราขี่เราจะรู้สึกมั่นใจนะครับ กับ จี สามห้าศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ สามร้อย ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยขี่ <laughs> Lambretta เคยขี่แค่คันเดียวก็คือคันนี้นี่แหละครับ ดีจังอะชอบนะ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับผมมีเวลาที่จะพูดคุยเรื่องรถคันนี้ให้ฟังอีกเยอะครับ ก็ขอแก้ตัวที่แบบเออมันเคย จากไปแล้วก็กลับมา แล้วก็จะกลับมาก็ไม่ได้กลับเพราะว่า <laughs> เสียนะครับผมตอนนี้ กลับมายาวๆครับผม แต่ไม่มีชิว ที่ผมเคยใส่ ผมรู้สึกเลยว่า แม่ง เหนื่อยลม <laughs> ลมมันพัดตัวผมครับผมต้องคอยแบบเกรงเกรงแขนไว้ครับเกรงแขนไว้สู้กับลมครับผม เดี๋ยวก็เอากลับไปใส่กล่องท้ายใหม่นะครับ กล่องท้ายก็ยังอยู่อยู่ที่บ้านนี่แหละครับเดี๋ยวกลับไปใส่ครับผม ก็เป็นกล่องเอ่อทรงปี๊บนะครับแต่ว่าเป็นพลาสติก น้ำหนักเบาครับผม ไม่ไม่ไม่มีผลกับกับลม มากมายครับผมนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ เพราะใส่ปี๊บขี่ไปเที่ยวสังขละขึ้นเขาลงเขาเจอลมกันโชก ช่วงเส้นการก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรครับ อืม โอเคคัดกล้องสักแป๊บ ช่วงล่างโคตรดีครับทุกคน เนี่ยดูเอานะครับ มันแบบ มันแน่นตึบเลยอ่ะทุกคน <laughs> ผมก็ลืมไปแล้วนะว่าช่วงล่างมันให้ความรู้สึกแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะดูนะ ตึบอะ โคตรตึบเลยอะ รถคันนี้ให้ความ เขาเรียกว่าอะไรวะให้ความรู้สึกว่ารถมันติดถนนมากๆเลยครับ อืม ดีมากเลยครับผม เนี่ยดูดิ โคตรติดถนนเลยอะ ไม่รู้สึกว่ามันแบบ มันมันพาผม กระดอนทิ้งไปกับสภาพถนนน่ะ ดูนะดูนะ เนี่ย เห็นป่ะ <laughs> อย่าว่างงุนงี้นะ คือช่วงล่างคันเนี้ย ผมผมเคยพูดไปหนหนึ่งแล้วแต่ผมไม่อยากพูด เยอะนะครับแต่ว่า แต่เอาเป็นว่าผมเล่าให้ฟังก็แล้วกันในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของทั้งสองคันนะครับ ช่วงล่างคันนี้ให้ความรู้สึก หนึบแน่นกับถนนมากกว่า ซี สี่ร้อย จี ที อีกครับ ให้ความรู้สึก มั่นใจมากกว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ผมผมผมไม่รู้เลยครับ ขนาดขนาดล้อไหม หรือว่าจุดศูนย์ถ่วง หรือว่าน้ำหนัก อันนี้ไม่รู้เลยครับแต่ว่า ซี สี่ร้อย จี ที เนี่ยจะให้ความแบบ ให้ฟีลลิ่งอีกแบบให้ความรู้สึก เอ่อ อธิบายยังไงดี ให้ความรู้สึกนุ่มสบาย นะครับ นุ่มสบายเหมือนอารมณ์เหมือน รถช่วงล่างถุงลมอะไรประมาณนั้นนะครับ เอ่อ เอ่อเหมือน ถ้าเทียบแบบเห็นภาพกันชัดๆเหมือน เหมือนโรลส์รอย เอางี้แล้วกันอ่ะเหมือนโรลส์รอย นะครับช่วงล่างดีๆเฟี้ยวๆเทพๆนะครับ เอ่อคันนี้ให้ feeling เหมือน เหมือน บี เอ็ม เหมือนรถยนต์ บี เอ็ม หนึบแน่น เออประมาณนั้นอะ ซึ่ง ผมที่ผมบอกว่ามันให้ความรู้สึกมั่นใจแล้วก็ติดถนนมากกว่า บี เอ็ม ไม่ได้บอกว่า บี เอ็ม ไม่ดีนะครับแต่มันให้ความรู้สึกคนละแบบกันครับผม บี เอ็ม จะให้ความรู้สึกแบบ โอ้นุ่มสบายกับการเดินทางตลอดนะครับ ตลอดการเดินทางจะนุ่มจะสบายจะแบบ จะไม่รู้สึกว่าว่าเหนื่อย เหนื่อยกับช่วงล่างเหนื่อยกับถนนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า คันนี้ อาจจะมีความตึงตังแต่ให้ความรู้สึกที่ที่หนึบแน่น แต่ก็ไม่ได้ถึงกับตึงตัง มันยังเป็นความรู้สึกสำหรับผมนะมันยังเป็นความรู้สึกของของความ นุ่มหนึบอยู่ครับ ไม่ใช่กระด้างนะนุ่มนะนุ่มหนึบประมาณนั้นนะครับ เออประมาณนั้นครับผม ให้ความรู้สึกว่านุ่มหนึบ แต่ ซี สี่ร้อย จี ที จะให้ความรู้สึกว่า นุ่มนวลนุ่มสบาย เดินทางพักผ่อนนอนหลับได้ ยาวๆสบายๆเออเป็น feel แบบนั้นอ่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนนึกภาพออกนะอืม นี่ขี่มาแป๊บเดียวก็อยู่เส้นบางเลนแล้วนะครับ ดีจัง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวถ่ายกันใหม่ เราเข้าเส้นปทุมแล้วครับผม เรากำลังจะไม่ใช่กำลังจะนี่เราอยู่น่าจะอยู่บนถนนเส้นสามสี่ห้าแล้ว รถให้ความรู้สึกที่ดีจังเลยครับดีมากๆเลยครับผม เออ ดีใจที่ได้กลับมา <laughs> ขี่สนุกดีนะครับ นึกถึงทริปที่ขี่คันนี้ไปเที่ยวสังขละเลยอะ อยากเอาคันนี้ไป ไซโยกอะไปตรงที่ผมไปถ่าย Right to Talk กับต้นเจ็ดศูนย์หนึ่งอะครับ อยากไปย้อนรอยครับผม อยากไปนอนที่ เอ่อ The River Life Resort อีกรอบหนึ่งครับผม รีสอร์ทนั้นก็ดีดีนะครับผม วิวก็สวยอาหารก็อร่อย ที่นอนก็สบาย ต้องกลับไปซ้ำครับผมเดี๋ยวเอาคันนี้ไปนี่แหละ รังสิตแล้วครับไม่คิดว่า <laughs> เวลานี้รถจะติดนะรถติดเฉยเลยว่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไป ไปมุดรถติดไปด้วยกันครับผม ขอเปิดชิวหน้าหน่อย คันนี้มุดง่ายครับ <laughs> เพิ่งพูดว่ามุดง่ายอยู่ติดเลย ติดพี่กระบะสีเทาคันนี้แหละครับผม โอเคไป รถคันนี้ให้ความรู้สึกที่ดีดีโคตรดีจริงๆทุกคนเอ้ย ทำไมผมถึงแบบ ลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วเนาะ แล้วก็คล่องตัวนะครับมุดง่ายนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ แต่ต้องเป็นกระจกนี้นะถ้าเป็นกระจกเดิมมันกลางครับผมมุดไม่ค่อยไปหรอกครับมันติดครับ เนี่ยครับ มุดง่ายดีแท้ รถก็คงติดแบบนี้ไปเรื่อยๆโอเคครับผมทุกคนผมว่า เอ่อไม่ให้เป็นการยืดยาวครับผมก็ ขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับก็ Lambretta จี สามห้าศูนย์ ของผมคันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม เหมือนเดิมแล้วนะครับผมกลับมาอยู่แบบถาวรนะครับผม ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับผม โอเค <laughs> ก็ ยินดีต้อนรับ จี สามห้าศูนย์ คันนี้กลับมาอีกครั้งกันแบบยาวๆ แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ เออแล้วก็นั่นแหละครับก็ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัย ในทุกเส้นทางนะครับผม เอ่อมีความสุขกับการขับขี่รถของตัวเองฝนตกถนนลื่นใช้ความระมัดระวัง ไม่ประมาทนะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ